อย่างที่ผมบอกไปในหัวข้อนะครับว่าผมไม่ได้เป็นแฟนมาเวลหรืออะไรทั้งสิ้นขนาดก่อนหนังฉายเนี่ยผมยังเพิ่งจะรู้ด้วยซ้ำว่าโซนี่เนี่ยเป็นคนสร้างหนังเรื่องนี้ ความรู้สึกหลังจากได้ดู Madame Web นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามจักรวาลมาเวลไม่ได้ติดตามซูเปอร์ฮีโร่อะไรทั้งนั้นนะผมรู้สึกว่าเขามีซอสที่ดี มีแก่นเรื่องที่โอเค พอที่จะไปสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่ดีๆได้เรื่องหนึ่งเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยเรื่องของการกำกับเรื่องของบทเรื่องของการนำเสนอทุกอย่างเนี่ย ผมว่าเหมือนกับเขาทำออกมาแล้วเขาฆ่าตัวตาย หลายซีนทำออกมาได้ไม่สมเหตุสมผลสัสๆเลยขอเล่าเรื่องย่อสั้นๆก่อนนะครับ หนังจะพาเราไปรู้จักกับแคสซานดราเวฟนะครับกู้ภัยสาวที่เสียแม่ไปตั้งแต่เกิดเนื่องจากถูกอิซิเคียวซินตัวร้ายของเรื่องเนี่ยฆ่าตาย โดยก่อนที่แม่ของเธอจะตายเนี่ยแม่ของเธอได้รับพลังจากแมงมุม ซึ่งเป็นแมงมุมของชนเผ่าที่พยายามจะช่วยชีวิตแม่ของเธอเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของแม่ของแคสซานดราไว้ได้ ได้แต่ช่วยเด็กในท้องของเธอ ซึ่งก็คือแคสซานดราเวฟเอง หลังจากเวลาผ่านไป 30 ปีเข้าสู่ยุคปัจจุบันของหนังก็คือปี 2003 อีซิเคียวซินขณะนี้มันได้รับพลังแมงมุมมาแล้ว ซึ่งมันจะมีพลังในการหยั่งรู้อนาคตคล้ายๆกับ Spider-Sense มันก็หยั่งรู้ว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีเด็กสาว 3 คนเนี่ยมาฆ่ามัน ซึ่งเด็กสาว 3 คนนี้ภายภาคหน้าก็คือ Spider-Girl Spider-Woman อะไรพวกนั้นแหละผมจำไม่ค่อยได้หรอก มันก็เลยเริ่มปฏิบัติการล่าเด็กสาวทั้ง 3 คน แต่เด็กๆทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้แคสซานดราที่ขณะนั้นเนี่ยพลังแมงมุมมาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยช่วยชีวิตเอาไว้ และแล้วเรื่องราวการผจญภัยของหญิงสาววัย 30 กับเด็กเหี้ยจังไรทั้ง 3 คนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ผมขอไล่ลำดับความไม่สมเหตุสมผลของหนังเรื่องนี้ก่อนนะ เริ่มตั้งแต่ซีนแรกที่ป่าอเมซอนเลย แม่อีแคสกับทีมสำรวจเนี่ยรวมถึงอิซิเคียวซินด้วยเนี่ยออกตามล่าหาแมงมุม ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็เจอแมงมุมตัวนี้จริงๆอิซิเคียวซินเนี่ยด้วยความที่มันต้องการแมงมุมตัวนี้ มันเลยยิงทีมสำรวจทิ้งหมดเลย รวมถึงแม่ของแคสซานดราด้วย ซึ่งกูถามหน่อยนะว่าป่าอเมซอนน่ะ มึงคิดว่าจะมีแมงมุมตัวนั้นตัวเดียวเหรอ มึงถึงกับต้องยิงเขาทิ้งเนี่ยเพื่อแมงมุมตัวเดียวเนี่ย หรือถ้าเกิดว่ามึงคิดว่ากูเหนื่อยแล้วกูไม่อยากหาแล้ว อย่างนั้นน่ะทำไมมึงไม่รอเขาหลับ แล้วมึงค่อยแอบไปขโมยแล้วก็หนีออกไปก็ได้ แล้วไหนจะซีนที่อิซิเคียวซินไล่ล่าแคสซานดรากับพวกเด็กๆอีกไล่ล่ากันในสถานีรถไฟใต้ดินน่ะอิซิเคียวซินมันมีพลังแมงมุมใช่ไหมมันก็ไต่กำแพงไต่กำแพงไต่ผนังเหี้ยอะไรของมัน กูถามหน่อย คนในสถานีอ่ะไม่มีใครเห็นเหรอวะ หรือว่ามีแค่อีแคสซานดรากับเด็กๆ3คนที่เห็น ซึ่งมันไม่ make sense มากอ่ะ คนแม่งเต็มสถานีไม่เห็นเลยว่ามีผู้ชายคนนึงอ่ะไต่อยู่บนเพดานอ่ะ แถมตำรวจยังลงข่าวด้วยว่าแคสซานดราเวฟลักพาตัวเด็กๆ ซึ่ง โอ้ไอ้เหี้ยอิซิเคียวซินอ่ะฆ่าตำรวจไปเป็น10นายเลยนะเว้ย มึงไม่ได้ มีกล้องวงจรปิดที่อะไรเปิดดูกันเลยเหรอ ตรงเนี้ยผมพอจะปล่อยผ่านได้อยู่นะเขาคงบังคับให้มีซีนหลบหนีกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เปล่าเลยสัตว์ มันจะมีซีนที่แคสซี่เนี่ยเขาพาเด็กๆเนี่ยหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่โรงแรมข้างทางเป็นแบบโมเตลอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วแคสซี่เนี่ยมันก็นึกขึ้นได้ว่ามันจะต้องไปหาข้อมูลเบาะแสของพลังแมงมุมซึ่งมันจะต้องกลับไปหาที่ต้นกำเนิดของมันก็คือป่าอเมซอนแล้วหนังก็ตัดฉากมาว่าแคสซี่เนี่ยไปโผล่ที่ป่าอเมซอนแล้วมึงคิดว่าป่าอเมซอนเป็นเซเว่นหน้าปากซอยบ้านมึงเหรอแล้วมึงอย่าลืมนะว่าขณะนั้นน่ะอีซิเคียวซินน่ะตัวร้ายที่มีพลังเหนือมนุษย์น่ะกำลังไล่ล่ามึงหนำซ้ำเนี่ยมึงยังมีตำรวจไล่จับมึงอีกเพราะว่าตำรวจหาว่ามึงเป็นอาชญากรลักเด็กแต่มึงเนี่ยดูใช้ชีวิตได้ง่ายมากอ่ะมึงนึกจะไปไหนก็ไปนึกจะกลับบ้านก็กลับนึกจะไปป่าอเมซอนมึงก็ไปแล้วไอเด็กเหี้ยพวกเนี้ยไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรพวกมึงอ่ะเพิ่งจะได้รับการช่วยเหลือจากเจ๊คนหนึ่งที่มองเห็นอนาคตเขาก็พาพวกมึงไปซ่อนตัวในโรงแรมบ้างไปซ่อนตัวในป่าบ้างสุดท้ายมึงเป็นไงตอนมึงอยู่ป่ามึงหิวมึงทำไงมึงออกจากป่าไปซื้อข้าวกินที่ร้านข้าวเป็นร้าน diner เหมือนกับไอตอนกลางคืนของฝรั่งก็ว่าโอเคมึงเป็นเด็กกูเข้าใจกูเคยเป็นเด็กบางทีมันก็ไม่มีความยั้งคิดมึงหิวมึงก็แค่ออกไปหาอะไรกินแต่มึงควรที่จะหากินแบบ to go แบบห่อกลับบ้านห่อกลับไปกินในป่าเปล่ามึงไม่ทำอย่างนั้นมึงกินในร้านมึงสั่งมาเต็มร้านเลยแล้วมึงก็กินในร้านกันเฮฮาปาร์ตี้แค่นั้นไม่พอมีกลุ่มเด็กผู้ชายวัยรุ่นเข้ามากินข้าวกันในร้านฮอร์โมนพุ่งพล่านเลยอุ้ยความคันกำเริบความเคี้ยวมันเกิดทำยังไงดีทำยังไงดีเดินไปจีบเด็กผู้ชายไปนั่งคุยกับกลุ่มเด็กผู้ชายกับเฮฮาเจียวจ้าวหนำซ้ำยังไม่พอกลัวเด่นไม่พอกลัวคนร้ายไม่เห็นกระโดดขึ้นโต๊ะกินข้าวขึ้นไปเต้นยั่วเด็กผู้ชายบนโต๊ะเพื่อเหี้ยอะไร ความสมเหตุสมผลของหนังอยู่ตรงไหนมึงกำลังโดนไล่ล่าหนีตายจากตัวอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งมีพลังสุดยอดสามารถไต่กำแพงได้แต่มึงเอาเวลาไปนัวกับผู้ชายเรื่องความสมเหตุสมผลของหนังก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่โอเคเลยคือ การที่หนังมีซีนอย่างเงี้ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยโดยเฉพาะในเคสไอ้เครือของมาเวลเนี่ยมันเป็นหนังที่สมควรที่จะดูได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งก็จะมีครอบครัวมาดูกันมีเด็กๆลูกเล็กเด็กแดงมาดูกันแต่กับการที่มีซีนแบบเด็กสาววัยรุ่นเนี่ยขึ้นไปเต้นยั่วเนี่ยผมไม่โลกสวยนะถ้าเกิดว่าซีนพวกนี้มันไปอยู่ในซีนแบบหนังรักวัยรุ่นหนังเฮฮาหนังฆาตกรโรคจิตอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้ผมโอเคแต่กับบริบทของหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่มันดูแล้วมันไม่เหมาะและมันดูกลายเป็นทุเรศสายตา อย่างหนังฮีโร่บางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างซีนจูบกันซีน love scene sex scene อะไรซึ่งเราต้องเข้าใจว่าบางทีมันเป็นบริบทที่มันไหลไปตามน้ำไหลไปตามเกมไหลไปตามเนื้อเรื่องแต่เรื่องนี้เหมือนเขาพยายามจงใจยัดเข้ามาอยากจะให้รู้ว่าอีเด็กกลุ่มนี้มันแรงนะมัน fierce มันเจ๋งนะทำยังไงดีไปเต้นยั่วบนโต๊ะผู้ชายเลยลูก นั่นแหละให้เขารู้ว่าเรา fierce เราเจ๋ง สำหรับผมนะส่วนตัวนะแม่งเป็นซีนที่แย่ที่สุดเลยสำหรับหนังในเครือของจักรวาลมาเวลเนี่ย ผมเข้าใจว่านักแสดงที่เล่นเป็นเด็กนะหลายๆคนเขาก็โตกันแล้ว20ต้นๆ20กว่าๆแล้วอย่างคนที่ชื่อไอ้น้องโอคอนเนอร์ที่เล่นในเรื่อง Ghostbusters ก็24 25ซึ่งก็เป็นวัยรุ่นตอนปลายแต่ position ตรงนั้นน่ะน้องเล่นในฐานะเด็กม.ต้นม.ปลายซึ่งเขาไม่ควรจะใส่บทอย่างเงี้ยมาในมุมมองผมโดยเฉพาะบทที่มันยัดเยียดอย่างเงี้ยอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องที่มองเห็นอนาคตกันบ้างนะอันนี้คือกูงงมากเลยคือทั้งแคสซี่และก็ทั้งอีซิเคียวเขามีพลังแมงมุมทั้งคู่เขาก็จะมีพลังคล้ายๆกับ Spider Sense ของสไปเดอร์แมนที่จะ มี sense ในการหยั่งรู้อนาคตได้แต่ฉากสู้กันเนี่ยทำไมอีซิเคียวเนี่ยโดนตีเอาโดนตีเอาโดนขับรถชนตุ่มเลยไอ้เหี้ยซึ่ง มันมองไม่เห็นอนาคตตรงนี้เหรอวะแต่ตรงนี้ผมจะไม่ด่าหนังเขามากนะผมมองว่ามันเป็น plot hole ของหนังซึ่งหนังหลายๆเรื่องก็มี plot hole อะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็มีวิธีอุด plot hole ด้วยการที่อาจจะให้มีคำอธิบายอะไรสั้นๆก็ว่ากันไปแต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีจุดที่อธิบายตรงจุดนี้เอาไว้ให้ผมทึกทักเอาเองแก้ตัวแทนหนังเรื่องนี้นะผมมองว่าบางที Ezekiel Sin เขาอาจจะมี sense ในการมองเห็นอนาคตเห็นนิมิตเป็นภาพใหญ่ภาพกว้างเห็นในระยะไกลๆในหลายๆปีแต่อาจจะไม่มีความสามารถในการเห็นนิมิตเห็นอนาคตในช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่กำลังจะใกล้เข้ามาถึงในขณะที่แคสซานดราอาจตรงข้ามกันแคสซานดราณตอนนั้นนะอาจจะไม่เห็นนิมิตในภาพใหญ่ภาพกว้างเห็นในระยะไกลๆในเวลาหลายๆปีแต่เห็นในระยะสั้นๆแคบๆนาที2นาที5นาทีก็ว่ากันไปแต่จุดที่ผมติดใจและรู้สึกรำคาญมากเลยคือฉากที่เขาให้เราเห็นนิมิตของแคสซานดราคือมันดูย้ำคิดย้ำทำเว้ยคุณพอจะนึกออกกันไหมครับว่าหนังหลายๆเรื่องที่มีเหตุการณ์นิมิตเหตุการณ์มองเห็นอนาคตเนี่ยถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่าง Final Destination ซึ่งผมว่าเขาทำได้โอเคมันก็จะเป็นเห็นแบบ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 ตัดฉากไปฉากมาซึ่งตรงเนี้ยจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วินาทีคนดูก็พอจะปฏิบัติต่อได้หรืออย่างเก่งก็ประมาณสัก10วินาทีแค่นี้ก็น่าจะพอเอาอยู่แล้วนอกจากเป็นซีนสำคัญซีนสำคัญจริงๆนะค่อยให้เป็นภาพนิมิตแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมพอเข้าใจได้แต่หนังเรื่องนี้ปล่อยให้เราเห็นนิมิตนานมากและเห็นทุกแทบจะทุกซีนเลยซึ่งผมดูแล้วแบบกูเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนนิมิตอันไหนเรื่องจริง feeling มันจะเหมือนว่าเขาพยายามจะ spoil หนังตัวเองในหนังของตัวเองอีกทีนึงประมาณอย่างนั้นคือผมเข้าใจเว้ยว่าเขาต้องการให้เห็นนิมิตของแคสซานดราเยอะๆเนี่ยเขากลัวคนดูจะไม่รู้ไงว่าต่อไปจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปแคสซี่จะแก้ไขปัญหายังไงแต่ตรงเนี้ยผมมองว่าเขาดูถูกคนดูไปนิดนึงเขาอย่าใช้คำว่าดูถูกเลยใช้คำว่าเป็นห่วงคนดูไปนิดนึงคือผมมองว่าบางทีเนี่ยเราปล่อยให้คนดูปล่อยให้ผมปล่อยให้คุณหรือใครหลายคนเนี่ย ลองไปคิดตามตัวละครเราเองทีหลังก็ได้ ให้ไปวิเคราะห์เองก็ได้ แบบนี้อาจจะสนุกกว่าก็ได้ ยกตัวอย่างฉากที่แคสซานดราเจอเด็กๆบนรถไฟเนี่ยแคสซี่มันจะเห็นนิมิตเลยว่าอีซิเคียวซินเนี่ยกำลังจะขึ้นมาบนรถไฟเพื่อจะมากำจัดเด็กๆ คนที่ไม่เคยดู คนที่ยังไม่เคยดูเรื่อง MADAME WEB ก็อาจจะคิดว่ามันก็คงจะเป็นฉากวูบวาบวูบวาบเห็นเป็นอิซิเคียวซินเนี่ยมาจัดการเด็กๆพร้อมกันหมด 3 คน คุณคิดเกือบถูกครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว หนังจะปล่อยให้เราเห็นนิมิต 3 รอบ3 คน 3 รอบ คนละรอบอแมนด้าเห็นนิมิตอิซิเคียวซินขึ้นมาจัดการกับเด็กคนแรกบนรถไฟแล้วอแมนด้าก็ตกใจตื่นจากภวังค์อแมนด้าเห็นนิมิตอิซิเคียวซินขึ้นมาจัดการเด็กคนที่ 2 บนรถไฟแล้วอแมนด้าก็ตกใจตื่นจากภวังค์อแมนด้าเห็นนิมิตอิซิเคียวซินขึ้นมาจัดการเด็กคนที่ 3 บนรถไฟแล้วอแมนด้าก็ตกใจตื่นจากภวังค์ ถ้าเกิดว่าหนังอ่ะเขารวบรัดให้ฉากเห็นนิมิตเนี่ยมันกระชับมามากกว่านี้ หนังเรื่องนี้ความยาวจากประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าจะเหลือแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ยังไม่รวมฉากคันประปรายนะอย่างฉากที่แคสซี่ได้นิมิตย้อนอดีตไปเจอสาเหตุที่แม่ตัวเองตายอ่ะโดนไออิซิเคียวซินฆ่าตายแคสซี่ก็จะมีบ่นด้วยนะว่าทำไมแม่เกลียดหนูมาตลอดตอนผมฟังก็ฮะ เกลียดมึงเหรอขอโทษนะ แม่มึงตายตั้งแต่มึงเกิดมึงไปเอาความคิดตรงนี้มาจากไหนหรือว่ามีใครเอาความคิดเนี้ยมายัดหัวมึงว่าแม่มึงเกลียดมึงมึงไปรู้ได้ยังไงแล้วหนังเนี่ยจะมีพยายามดึงอารมณ์ดราม่าระหว่างแม่ลูกคู่นี้ด้วยก็คือมันจะมีซีนที่แคสซานดราเขารู้แล้วว่าแม่เนี่ยไปป่าอเมซอนเพื่อไปตามหาแมงมุมมารักษาแคสซานดราเพราะว่าแคสซานดราเนี่ยเขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงคือสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบสุขภาพของบุตรได้ตั้งแต่ในท้องและแม่ลูกสองคนนี้ก็ร้องไห้กอดกันซึ่งผมดูแล้วผมไม่ blame เขาแต่ผมดูแล้วผมแค่ไม่ซึ้งเพราะว่าต้องยอมรับก่อนว่าหนังยังไม่ได้ให้เราได้ผูกพันกับแม่ของแคสซานดราเท่าไหร่เราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องเกาะติดอยู่กับความสัมพันธ์ของสองแม่ลูกคู่นี้ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันก็เหมือนกับเป็นการดูแม่ลูกคู่หนึ่งกอดกันร้องไห้ซึ่งผมก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่ผมจะต้องไปซึ้งตามเขาแล้วเป็นอะไรไม่รู้นะแคสซานดราชอบพูดคนเดียวเวลาอ่านงานวิจัยก็ต้องอ่านออกเสียงซึ่งผมดูแล้วผมเข้าใจว่าหนังเขาต้องการจะพยายามจะสื่อทุกอย่างให้คนดูเข้าใจแต่ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงคนดูขนาดนั้นปล่อยให้คนดูเขาคิดเองบ้างคล้ายๆกับซีนนิมิตแหละที่มึงจะเป็นห่วงอะไรกูขนาดนั้นกลัวกูจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นแล้วเพราะความเป็นห่วงคนดูจนเกินไปของคนทำหนังเนี่ยมันทำให้ฉากต่างๆเนี่ยมันออกมาดูแล้วมันดูตลกมันดู cringe มึงอ่านงานวิจัยออกเสียงเนี่ยมึงจะอ่านออกเสียงทำไมวะบางทีเนี่ยแค่ให้เราอะดูสีหน้าของตัวละครดูแววตาของตัวละครเนี่ยแล้วเราก็ค่อยไป คิดวิเคราะห์เองก็ได้ว่าตัวละครตัวนี้กำลังคิดอะไรอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอดีพอดี ไหนจะฉากทายชื่อลูกในท้องอีกแบบมาเล่นเกมทายชื่อลูกฉันในท้องกันอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอ้โหเหี้ยเอ้ยเขินเหลือเกินพูดถึงเรื่องลูกในท้องเนี่ยผมว่าแฟนๆสไปเดอร์แมนอาจจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยนะเพราะว่าหนังเนี่ยเขาจะมีหยอดกิมมิคเล็กๆไว้หลายจุดอย่างจุดที่ว่าคู่หูคู่ซี้ของแคสซี่เนี่ยก็คือลุงเบนปาร์เกอร์ซึ่งลุงเบนปาร์เกอร์ก็เป็นลุงของปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วก็ยังมีจุดที่เด็กในท้องที่ผมพูดถึงเนี่ย เป็นน้องสะใภ้ของลุงเบนปาร์เกอร์ซึ่งเราก็คงไม่ต้องบอกว่าเด็กในท้องก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ตรงเนี้ยเหมือนหนังเขาพยายามที่จะเชื่อมโยงจักรวาลของ MADAME WEB กับสไปเดอร์แมนเขาโดยการให้รู้นะว่ามีจุดยึดเกาะว่าเนี่ยมันอยู่ในท้องเรื่องเดียวกันนะอะไรอย่างนี้ซึ่งผมมองว่าก็ทำออกมาได้ดีไม่ได้ดูยัดเยียดจนเกินไปดูแล้วแบบอ๋ออย่างง้นอย่างนี้เหรอวะก็แบบพอก้มแก้มไปได้แต่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับว่าผมไม่รู้ว่า MADAME WEB กับจักรวาลสไปเดอร์แมนเนี่ยมันเป็นจักรวาลสไปเดอร์แมนของทอมฮอลแลนด์หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแฟนคลับมาเวลแฟนซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้นไงผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารตรงนี้เท่าไหร่นักพูดมาซะนานผมลืมเจาะไปที่ตัวร้ายอย่างอีซิเคียวซินเลยสำหรับอีซิเคียวซินน่ะอีซิเคียวซินเป็นตัวร้ายที่มีพลังคล้ายๆกับสไปเดอร์แมนมีความแข็งแรงมีความสามารถในการปีนป่ายกำแพงเหมือนกันแต่ผมมองว่าอีซิเคียวซินเป็นตัวร้ายที่ขาดเสน่ห์ เขามีทั้งเขาจริงๆเขาเป็นคนรูปหล่อนะรูปหล่อดูดีมีพลังซูเปอร์ฮีโร่คล้ายๆกับสไปเดอร์แมนแต่มันดูแล้วมันดูไม่กลมกล่อมเอาซะเลยออกจะไปทางจืดจางด้วยซ้ำอ่ะมันจืดจางจนบางทีผมหลุดโฟกัสจากเขาไปเลยอย่างจะมีซีนที่เราเห็นแคสซานดราเวฟคุยกับเด็กแล้วตัดฉากกลับมาอีกทีเป็นซีนของอีซิเคียวซินซึ่งตอนผมดูน่ะผมจะต้องหยุดคิดนิดนึง ไอ้นี่มันใครวะ อ๋อไอ้นี่ตัวร้ายของเรื่องแม้แต่ตอนที่อีซิเคียวซินแพ้ให้กับแคสซานดราเนี่ยตอนผมดูเนี่ยบางทีผมยังลืมนะอ้าวมันแพ้ไปตอนไหนวะมันยิ่งกว่าจืดจางอีกแล้วอะมันเป็นแบบโปร่งใสเรามองทะลุผ่านตัวเขาไปได้เลย แล้วเรื่อง costume ของอีซิเคียวซินนี่มันคือสไปเดอร์แมนดีๆเลยอะมันไม่ใช่สไปเดอร์แมนเว้ยสไปเดอร์แมนดูดีกว่าเยอะ costume ของอีซิเคียวซินเหมือนนี่มนุษย์เหล็กไหลของไทยเรา <laughs> เฮียเหมือนเป๊ะเลยสัสมาพูดถึงจุดที่ผมชอบบ้างนะฮะส่วนตัวผมอาจจะเป็นส่วนน้อยที่ชอบในจุดนี้นะผมชอบซีนไคลแม็กซ์ของเรื่องช่วงท้ายๆที่แคสซานดรากับสามสาวจะไปสู้กับอีซิเคียวซินซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นซีนรวมพลังสู้ทั่วไปแต่ผมดูแล้วมันเป็นฉากที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่สำหรับผมคือในกลุ่มเนี่ยจะมีแคสซานดราที่พลังตื่นคนเดียวส่วนเด็กอีก3คนที่ในอนาคตจะเป็นสไปเดอร์เกิร์ลสไปเดอร์วูแมนอะไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีพลังยังเป็นแค่เด็กหัวโปกธรรมดาแต่ด้วยความที่ energy ของน้องๆอ่ะรู้สึกว่ารักแคสซานดราไปแล้วยังไงพวกฉันก็จะไปช่วยแคสซานดราให้ได้ผมดูแล้วผมไม่ได้ติดขัดอะไรกับตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นฉากที่ดูแล้วขนลุกดีดูแล้วยิ่งใหญ่ดีแต่ถ้าถามว่ามันแบบยิ่งใหญ่วู่ว่าเหมือน Endgame หรือเหมือนอย่างเรื่องสไปเดอร์แมนอะไรอย่างงี้ไหมก็ไม่ใช่ ตรงนี้ผมมองว่าเขาทำออกมาได้ไม่แย่แค่ทำออกมาไม่ถึงเท่าไหร่ ส่วนด้านดีที่เหลือที่ผมชอบ ไม่มีทั้งหมดทั้งมวลสำหรับเรื่อง MADAME WEB นะครับผมให้หนังเรื่องนี้ไว้ที่3เต็ม10คะแนนครับผม ไม่ใช่3เต็ม10คะแนนที่เหี้ยรากหางขนาดว่าดูไม่ได้ แต่ผมมองว่าใน part ของหนังซูเปอร์ฮีโร่โดยเฉพาะหนังที่มีความเชื่อมโยงกับสไปเดอร์แมนเขาควรจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ เราตั้งความหวังแม้แต่ผมที่ไม่ใช่แฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมยังตั้งความหวังเลยว่าหนังเรื่องนี้ควรจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ แต่พอคุณทำออกมาแล้วเนี่ยคุณทำได้แค่นี้ผมเลยต้องหักคะแนนความผิดหวังออกไปด้วย ส่วนตัวถามว่าพอดูได้ไหมก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่โดยเฉพาะสไปเดอร์แมนก็ไปตามดูตามเก็บเอาได้ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าความคุ้มค่าต่อค่าตั๋วที่จ่ายไปเนี่ยมันก็ อาจจะน้อยน้อยหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าใครไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกับผมใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเองก็อยากจะหาเพื่อนคุยเรื่องหนังเรื่องโน้นเรื่องนี้ หรือมีหนังเรื่องไหนที่ดีๆหน่อยอยากแนะนำผมก็แนะนำกันมาได้นะครับสำหรับบ่นหนังเรื่อง MADAME WEB วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในบ่นหนังเรื่องถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ